น้ำยากะทิ น้ำยาป่า แกงเขียวหวาน น้ำพริก น้ำพริกนี่คือน้ำพริกที่ทานขนมจีนนะคะ signature ของที่เนี่ยเป็นหวานใจคุณตา หลังจาก สองสาม ปีหลังเนี่ยแม่ก็มีข้าวด้วยนะ คือทานขนมจีนไม่อิ่มคุณก็ทานข้าว ในราคา ห้าสิบ บาทนะ ไม่ได้เพิ่ม เราจะบริการเท่ากันหมด ลูกค้าเราไม่ว่าจะคุณจะมารถเบนซ์คุณจะมาสิบล้อ เราบริการเท่ากันหมดลูก ชื่อนาตยาชาตินันค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจขนมจีนตาน้ำยายายค่ะ เป็นบุฟเฟ่ห้าสิบบาทค่ะ บรรพบุรุษเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแม่ครัวตั้งแต่ยายทวดอะไรเลยอะค่ะ สมัยก่อนนี่จะไม่มีการจ้างกัน คนบ้านนอกเราเนี่ยจะใช้วาน เวลามีงานบุญเนี่ยก็จะวาน แล้วยายทวดเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้น แล้วลูกหลานก็จะได้ชิมอาหารที่รสชาติยายทวดทำก็จะชินกับรสชาตินั้น เพราะฉะนั้นตระกูลแม่เนี่ยทำอาหาร อร่อย อ่าจะต้องว่าอย่างนี้เกือบทุกคนลูกแม้กระทั่งมายันหลานเนี่ยก็คือเหมือนเราได้พรสวรรค์จากตรงนั้นมา เราเริ่มจากทำเล่นก่อน แล้วหลังจากนั้นขายดีก็เลยเริ่มชวนลูกชายสองคนมาช่วยนะคะ ตอนแรกแม่ขายไม่ได้ขายบุฟเฟ่ต์นะคะ ขายเป็นตักจาน ซึ่งจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่เพราะมันหลายปีนะคะ ก็คือเอ่อพอ ตอนหลังเริ่มขายดีมากขึ้นทำไม่ไหว ก็ชวนลูกชายของคนเนี้ย ซึ่งลูกชายเองก็ยังลังเลอยู่นะคะ อันนี้แม่ก็ใช้วิธีการให้นับตังค์ว่าเนี่ยแม่ขายได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยลูกพอไหวไหม พอเห็นว่าคุณแม่ขายดีก็ น่าจะมาช่วยแม่ดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นแม่ก็ไม่ไหวค่ะ ถ้าขืนจ้างแม่ก็ไม่ไหวอยู่แล้ว เพราะเราขายถูก คือเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเราเป็นเป็นคนที่ให้มากกว่าที่เราจะรับอ่ะ ส่วนใหญ่เราเป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนหลังเนี่ยพอลูกมาช่วยแม่ลูกก็เลยบอกว่าแม่แม่เปิดเป็นบุฟเฟ่เลย จะได้ไม่ต้องใช้คนเยอะ แม่ก็ยังลังเลอยู่นะ เพราะว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยจะกลัวขาดทุน ก็มีน้ำยากะทิ น้ำยาป่า แกงเขียวหวาน น้ำพริก น้ำพริกนี่คือน้ำพริกที่ทานขนมจีนนะคะ ก็เป็นน้ำยาถั่ว แล้วก็น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเนี่ยเป็นของภาคเหนือ แต่เราก็มาประยุกต์เป็นของภาคกลางนะคะ ไตปลานี่ก็เป็นของทางใต้ แต่ก็รสชาติเราคนภาคกลางสามารถทานได้ลูก ไม่ไม่เผ็ดมากลูก แล้วก็ signature ของที่เนี่ยเป็นหวานใจคุณตา ซึ่งอร่อย เดี๋ยวหนูต้องลองทานดูนะคะ มันก็คือเป็นเมนูง่ายๆอ่ะแต่เราก็มาปรับปรุงรสชาติให้อร่อยก็จะเป็นอกไก่ผัดน้ำพริกเผา อย่างไก่เราก็ใช้ตก ยี่สิบ โล สามสิบ โลประมาณนี้ เสาร์อาทิตย์นี่ก็เดี๋ยวจะแกงกระทะใหญ่นะ กระทะใบบัวอย่างเงี้ย ประมาณ สาม รอบ สาม รอบนี่ก็จะมีหลักๆก็มีน้ำยากะทิ แกงเขียวหวาน น้ำยาป่า เราจะบริการเท่ากันหมดลูกค้าเราไม่ว่าจะคุณจะมารถเบนซ์คุณจะมาสิบล้อเราบริการเท่ากันหมดลูก สโลแกนเราอ่ะยิ่งให้ยิ่งได้ เรามีความสุขกับการให้ เราก็คิดว่าเราได้กำไรน้อย แต่ว่าลูกค้าเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เราอยู่ได้